เห็นปะ
เดี๋ยวนี้พามาชม
นาก็เป็นความดันด้วยเนี่ย
วิธีทำจาวตาลนะคะ
ผ่า
จ้ะ
ขั้นตอนเยอะพอสมควร แต่อ่านอินเทอร์เน็ตแล้วก็ยังไม่ค่อยเข้าใจเพราะมันขั้นตอนเยอะมากวันนี้ก็มี เพื่อนพามาดูด้วยตาตัวเองเลยอยู่แถวคลองลี่นี่เองค่ะ เดี๋ยวเสียวมือ แต่ลูกตาลแข็งมากเลยนะคะ
จ้ะ
ถ้าธรรมดามันจะดูคล่องกว่าเพราะมาตั้งถ่ายรูปนี่มันเขินๆเนี่ย
อ๋อ จริงป่ะคะ
ก็ธรรมดา
ธรรมดา
ถ่ายคนของถ่าย
ถ่ายวิดีโอนะนี่ถ่ายวิดีโอนะ
ไม่รู้ถ่ายหน้าคนสับด้วย
เออ อ่า
ถ่ายเป็นวิดีโอ
อ้าว
โอเคหนูไปที่ตาลต่อ
ตามต่อ
เดี๋ยวจะได้ไม่เขิน
ปัน
วันต่อ
ตัดต่อ
มันก็แข็งอะนะ
ค่ะ
มันก็เสียวอะนะ
ทำแบบนี้มานานแล้วใช่ไหมคะดูคล่องจังเลย
โอ้ จะเป็น10 ปี
โอ้โห
10 10เหรอ
10เกิน10แล้ว
เกินสิแล้ว
แสดงว่าต้นตาลนี่ที่เราไปเก็บนี่มันก็งอกมาเรื่อยๆ
จ้ะแล้วทุกปีเขาจะมีลูกให้
ค่ะ
แล้วเขาเจ้าของต้นหรืออะไรเงี้ยเขาไม่ได้ใช้ประโยชน์
ค่ะ อืม
แล้วก็ไปเก็บที่เขาร่วงๆอ่ะ
ค่ะ
เนื้อตาลก็ทำขนมได้
เออ
ฮะเดี๋ยวนะเอ๊ะที่ว่าไอ้ตรงนี้เป็นสีส้มๆใช่ไหมตอนที่มัน
จ้าจ้า
เออนั่นแหละจะทำ
สดๆอ่ะ อ๋
จ้า
ขนมขาย
อ
เนื้อ
ล้างออกมาแล้วก็ทำขนม
เคยเห็น ค่ะ
นี่มันสุดท้ายแล้วเนี่ยสุดท้ายแล้ว
อ๋อนึกออก เคยเห็นเขาทำขนมตาล
นี่เขาไม่ได้เอา
มันเป็นส้ม
เขาเอาลูกสุกมัน
ๆอืม
เราก็ลืมแนะนำแต่อาจจะน้องมาตั้งนานลืมแนะนำตั้งแต่รุ่นทำเนื้อขนมตาลเนี่ย
อืม
ลืมนึ่งให้ดู
อืม
อ่า
อืม
ฉันนึ่งขนมลูกตาล
ค่ะ เดี๋ยวถ้าได้นึ่งขนมตาลเดี๋ยวจะมาดู
จ้ะ
ถ้าพอดีมาตรงกัน
จ้ะ
ค่ะ
เดี๋ยวลูกตา
ได้แต่กิน
อ๋อ
ชอบใส่แบบมะพร้าวเยอะๆอร่อยจังเลย
เนื้ออันนี้เนื้อตาลนี่มั้งปะ
ไม่มีสิ
ไม่มีไงถ้ามีจะให้อาจารย์น้องค่ายไป
อืม
ไม่มีเนื้อตาลมีหมด
อืม
ขายดี
แต่ว่าถ้าเราไม่เอาจาวออกเนี่ยเราก็เนื้อนี่เราก็ไปต้มกินปกติหรือว่านี่แก่เราไม่
เออ
นี่ไม่
ได้แล้ว
จ้าแก่แล้วกินไม่ได้แล้ว
ได้แล้วมันแก่แล้ว
เกินกว่านี้ก็
อ๋อ
ธรรมดา
เน่าหมด
อาจารย์น้องเนี่ยให้ที่
นี่
ค่ะ
เป็นอ่อนๆอีตรงเนี้ยจะอร่อยมาก
มันจะเป็นร้อน
นะตรงไหนนะ
มันจะเป็นตาลร่อน
ตอนที่
ข้างใน
ตาล
ย่างอ่อนๆอยู่อ่ะ
อืมค่ะ
เนี่ยชิ้นตรงเนี้ยมันจะอร่อยมากก่อนที่จะมาเป็นจ้า
ได้กินอยู่
นั่น
ได้กินอยู่
นิ่มๆเวลานิ่มๆ
เขาจะซื้อเขาจะขายที่เป็นถุงถุงละกี่สิบจะไม่ได้แล้วถ้าไปเจอก้อนแข็งก็ไม่อร่อย
เจ้า
ไม่อร่อย
จ้าเจ้า
มันเป็นเนื้อเลยไม่ใช่จาวไม่ใช่
อีนี่มันจาว
มันแก่หรือเปล่า
เดี๋ยวที่ร่อนตาลเขาเรียกร่อนไอ้แบบเนี้ยเรียกร่อนพอแก่แล้วเรียกเจ้า
รอนอ๋อ แก่แล้วก็จะเป็นอันเมื่อกี้ที่เราหยิบขึ้นมากิน
งอกงอก
ตอนนี้มาเอาใหม่เดี๋ยวให้ถึงครบวงจรชีวิตเดี๋ยวจะโทรอาจารย์น้อง
นี่
อืมแต่ไอเนี้ยเคยกินแต่รู้สึกข้างในมันไม่ได้มีไอ้ก้อนๆนี้เลยไม่มี
มีจะ ลอนตาลแล้ว จ้า
ไม่ใช่
จาว
นั่นมันยังอ่อนอยู่เป็นคือตัวนี้แต่มันนิ่มมันอ่อนอยู่
อีนี่ อีนี่มันเหมือนงอกแล้วอ่ะงอกของเขาแล้วอ่ะ
อ๋อค่ะเพราะถ้ามันแก่ไปปั๊บมันก็จะสร้างนี่ขึ้นมาแล้ว
แก่จนงอก
จ้า
ไอ้ที่อ่อนๆมันก็แข็งใช่ไหมคะ
ก็แข็งจ้ะ
ตอนที่จะไอ้ลูกตาลในที่เป็นสาวๆอ่ะเป็นลูกอ่ะเขาก็มาฝานหัวลีแกงเลียง
อ๋อ อืม ขายด้วยขายด้วย
มาต้มปลาร้าต้มแกงเลียง
<laughs> ค่ะ
พอแก่แล้วก็จะมาเป็นอย่างเงี้ย
อืม อืม
มากินได้ทั้งลูกเว้นเปลือกอย่างเดียว
มันได้หมดอ่ะอาจารย์
และไอ้สีส้มๆนี่เห็นก็มันทำ
ทำขนม
เนื้อขนม
ขนม
จ้ะ
ขันสีขาย
รสชาติมันก็ไม่ได้มีอะไรมากมันก็ฝาดๆไหมไอ้สีส้มๆอ่ะ
ไม่ฝาด
สีส้มๆไม่ฝาด
อร่อย
หรอ
หวานหอม
เอ๊ะทำไมไม่เคยมีใครเอามาขายหรือมาให้กินบ้างเลย
โอ้โห
โอ้นาเขาทำเยอะ
ฉันรีดขายจนมือยังอีกเลย
อ๋
เวลา
จ้ะแต่
อค่ะ
นาเขาขยำขยำเป็นกระมังใหญ่ๆ
มันหมดรุ่น
เหรอโอ้โหทำบ่อยไหมคะถ้ามีโอกาสได้
ได้เยอะจ้ะน้อง
จ้าจ้าเดี๋ยวต้องมีโอกาสมันต้องเป็นมัน
มาที่นี่ก็จะได้ แวะมาดู
เออ
ต้องมีอ่ะโอกาส
อืม
ใช่
อ่ะ
ค่ะเดี๋ยวจะ
นั่นแหละ
มี
มาที่นี่
ต้องทำทานเองนะอาจารย์
อืม
แต่เนี่ยวงจรชีวิตเขาไปเป็น
นี่ไง
นะไอ้มาให้ดูทานอ่ะ
ถ่านให้ทำมาอีก
นะ
ทาน
เนี่ยเป็นถ่าน
เอาไอ้นี่มาทำถ่าน
หุงข้าว
อืม
เนี่ยจะน้องเนี่ยเป็นร่อนๆอยู่เนี่ยเป็นถ่านแล้วเนี่ย วงจรชีวิตเขาเยอะ
คือถ้าเกิดว่าเราไม่กินเราก็ไปเผาถ้ามันแก่ไปเผาไอ้พวกนั้นที่แข็งๆเมื่อกี้
เผา จ้า จ้า
ก็ไปเผาเลย
ไปเป็นถ่าน เอามาใช้
อุ้ยหลายอย่างเนาะ
จ้าบอก
ดีได้
โอ้
วงจรชีวิตอะเขาใช้ได้หมด
ย่าง
ไอ้
เว้นเปลือกอย่างเดียว
แล้วตรงนี้เราไปเผาด้วยไหม
ฉันจะห้าไป
จ้าเดี๋ยวนาก็เอาไปเผาถ่านนี่เนี่ย
แล้วจะเผา ถ้าหรอ
อุ้ยโทษค่ะ
บางอย่างมันก็คงเป็นขุยไปแล้วมั้งเพราะมันไม่แข็ง
จ้าไอ้นี่มันก็ไหม้ไปไอ้อย่างงี้ก็เหลือเป็นเนื้อถ่านเป็นก้อนถ่านแบบเมื่อกี้เนี่ย
อืม อ๋อและไอ้นี่ล่ะ
เหมือนกันค่ะ
เหมือนกันนั่นแหละ
ทำถ่าน
จ้า
เปลือกมัน
โอ้พี่แต่ หนูไม่เคยเห็นที่ว่าถ่านจากจาวตาลเลยเนาะ
ตอนนี้เนี่ยพอเผาเนี่ยพอเผาออกเลยมันจะเป็นแบบเนี้ยร่อนเนี่ยมันเนี่ย
สุดยอด ค่ะ
มันนี่มันจะเป็นซีกด้วยเพราะว่าฉันผ่า
เนี่ย
ค่ะ
เป็นถ่าน
อืมแต่อย่างนี้สวยเนาะ
จ้า
ขอบคุณนะคะสำหรับความรู้เดี๋ยวหนูจะเก็บภาพ
เราเรียกว่าเป็นถ่านเห็น
เดี๋ยวไปซื้อจาวตาล
ไว้เก็บไว้
ถ่านบราจารย์เนาะ
ค่ะ
เห็นให้เขาดูยิบให้เขาดูกี้นี่
เห็นละเห็นแล้ว ขอบคุณค่ะ
จ้า
<chuckles>